ให้มาเก็บตังค์เรามีงานอะไรก็มาเก็บงาน
แล้วเขาบอกว่าจะเอามาปรับเงินแต่เขาเอาน้องไปเสีย
สน.สายไหมก็มาเก็บสน.
ตบน้องไหม
ตบมา
ลำลูกกาก็มาเก็บเขาก็ใช่ตลอด
น้องตบหัวน้องเหรอ
ตบน้องได้ไหม
ไม่สนใจเหรอ
ตำรวจตบน้องนะครับ
เราต้องมาเป็นไทยเหรอไม่ไทยเหรอไม่ไทย
อายุยังไม่ถึงนะครับ
ตกเด็กอะไม่ใช่น้องแล้วเด็ก
ก็คือเขาคุยเราก็ไปเข้าใจอย่างนั้นอยู่เราไม่ฟังเจ้าหน้าที่ไม่ฟัง
เคยเคยเคยถามไหมว่า
เอาไปเอาน้องมาก่อนนี้พี่ตบหัวน้องจริง
ไปทำพาพาตัวเล็กมาไหม
เขามาสอนกันใจเราต้องไปกันอะเขาเอาไปขังแล้วอะ
เอาไปขังนะครับ อายุยังไม่ถึงนะครับ
ไปเข้าไปแจ้งความข้างในนี้
ใส่เป็นหลักฐานก่อน
เราต้องฟังก่อนมัน
เอาดู
เราก็
มายังไง
ดู
ที่ไปเหรอก็
ว่าคนเรื่องราวมัน
ใช่
เลย
มายังไงเราก็ไม่รู้
ใช่เพราะว่า อายุยังเด็ก พี่ไม่น่าไปตบนะ
มันตอบไหมล่ะ
เพราะว่าพูดได้ เดี๋ยวส่งให้พ่อแม่ตักเตือนไง
อันนี้เป็นข้อหาทำร้ายร่างกายนะพี่
ต้องบัว
เพราะว่าเขาไปหากินเนี่ย
ก็ไอ้คิดเรา
ไม่ใช่ไปทำอะไรที่ไม่ผิดถูกกฎหมายไง เนี่ยขับรถอย่างนี้ไปหากินตั้งแต่เช้านะครับ
แล้วเขารีบอะก็เลยเขาบอกว่าเขารีบมาออกมาก็เลยไม่ได้ใส่หมวก
เร็ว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 ลืมแล้วอืม
พี่ไม่ใส่หมวกพี่ก็จับปรับดิพี่ ก็แค่สั่ง
เขียนใบสั่งเลย
ไปสั่งให้เขาเดี๋ยวเขาไปจ่าย
ใช่
พี่อย่าไปสั่งหนูก็มาจ่ายตังค์แล้วไหม
ไปสับปลาที่ใจเลย
ไม่น่าไม่
คุณไม่ฟังคุณเอาแต่ฟังคนข้างเดียวอ่าพูดก่อนแต่จะได้อธิบาย
ไม่โดนเขา ทำร้ายร่างกายขนาดนี้
ครับครับ
ให้ฟังเอาทีเดียวนะ
ครับผม
เร็วๆนะหนูรายจ่ายขั้นขั้นของหนูเยอะนะมันเนี่ย
เราจะไปตัวสอบ
ทำเป็นใจนะ
ไม่ไปแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายข้างในนี้
อืม
ไอ้เลย
ตัวนี้ค่ะแม่ค่ะลูกค่ะพ่อ
เอาน้องมา
ที่ขายไปขายคนเช้านี่เยอะมากนะ
แม่เราจะลงมาเป็นแต่ไปขอบพ่วงใช่หรือมาเป็นแต่
คืองี้นะครับ
ยังมาใช้ตกแต่งอะ
อ่า
คือตอนแรกอะนะ
ไป
แบบเขา
พวกนี้มันเยอะมาไม่ใช่ของหนูป่าเลย
เขาเรียก เขาเรียกจอดนะ
ครับผม คือพี่
แล้วน้องเขาก็ไม่ได้จอด
ถ้าพี่แบบนี้ผิดไหมพี่ตอบพ่วงนี้ผิดไหม
เอาเลยจะหัวมันแต่สินเตก็ตรงมาหาเลย
พี่คิดพี่พี่ดูก่อน
ผิดเราคิดว่าผิดไหมครับ
ผมไม่ผิด
อ่า
มีข้อหารถพรบรถยนต์อยู่
อ่างั้นเราเราบอกไม่ผิดนะ
ต่อพ่วงข้างไม่ล้อไม่เกินอีกหนึ่งล้อ
อ่า เราบอกไม่ผิดนะ
ใช่ ครับผม
บอกคือบอกว่าถูก
ถูกครับผม
ในการที่ว่าต่อพ่วงอะนะ
ใช่ครับผม
ไม่ใช่พวกนี้
แล้วอะไรอีกที่สงสัยอะไรอีก
ไม่ใช่ของป้าเองทั่วประเทศไทยนี่เขาตรวจพวกเยอะมาก
อันนี้ พรบรถยนต์ได้แบบขี่มาเนี่ยเขาบอกว่าต่อพ่วงข้างไม่เกินล้อหนึ่งล้อมารถมอเตอร์ไซค์
เออ
รถจักรยานยนต์
อะงั้นเดี๋ยวอ่าเป็นคำถามที่เดียวเดี๋ยวถามมันอีก
ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะดึงจ่ายให้แม่ป้า
ยังเหลือข้อถามหนึ่งครับพี่ทำไมต้องทำร้ายร่างกาย
ไปแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเด็กนะตำรวจทำร้ายร่างกายเด็กนะ
เด็กด้วยครับ ไม่ไปแจ้งความก่อนโดนทำร้ายเนี่ย
อันนี้ผู้หญิงนะ
มันตีลูกมันยังไงอ่ะ
ไปนี่ดิมีอะไรอยู่ไหนนี่พนักงานสอบสวนอยู่อะ
อายุสิบห้าสิบหกขวบมันตียังไงวะ
ไปไหม ไป
มาไปแจ้งก่อนดิ
ไปพาน้องไป
เรื่องทางมา不带路中头一个头双头还有那么的。
พา น้องมาก่อน
แล้วมันไปแล้วมันเดาไปหรอ
พาไป กัดหาในนี้
ขายนะแล้วมันเดาไปแล้วมัน
ไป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 เกี่ยวต่อ
ไป
ใช่
ข้าง
ขาย
มา
มา
เราไปตีเรื่อยๆนะ
พยายามอยู่นะไป
แม่ลูกอ่ะ
ยี่
แม่ยังไม่ได้ตีเลย
พาต้องก็ไปแจ้งความนะ
ตัวหมู
แต่แล้วมันเตาแล้วมันเตาตีตีปุ้งปุ้งลงนะ
ไทยน้องก็
แต่ละทีต้องมาจอได้ถึงนี้ว่ะ 班老婆就班的。
ยอม
โยนโว้
ไม่ต้อง
โยนได้แล้วมั้ง
ไม่ได้
ฟังฟังตามอ่าก็ต้องฟังเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับไม่ใช่ว่า
ฟังครับพี่ แต่น้องไปไหน เอาน้องไว้ไหนครับ
แล้วก็ยังไม่เห็นมีใครทำอะไรน้องเราอะไรเลยนะครับ
ครับ
อืม
น้องน้องสาวบอกว่าตบนะพี่เขาร้องไห้นะถ้าไม่ตบไม่ร้องนะ
อืม
ครับ
เนี่ยเราถ่ายพี่พี่ก็ถ่ายเราเหมือนกันอืม
ถ่ายได้พี่ สันบริสุทธิ์เลยครับ
พี่ก็ถ่ายเราเหมือนกัน
ใช่ถ่ายเลยพี่
อืม
เราคนที่ไหนเนี่ยคนที่
ได้ คุณเอ่อถ้า
ที่ราบสูง
ตาม เอ่อสำเนาก็อยู่ตากแต่ว่ามาอยู่กรุงเทพนานแล้วครับ
ที่ราช
อืม
เหรอไปอยู่
ใช่ครับ
แล้วเรามาก็ยังไม่รู้อะไรเลยมาถึงก็
นานแล้ว
อ่า
ด่าพวกพี่แล้ว ก็เลยต้องถามก่อนไงว่าคือจะถามอะไร
เอาบัตรมาไหมเราเอาบัตรมาไหม
เอามาครับ
ไหนอะขอดูหน่อย
เออ
ไปดูหน่อย
ดูอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ดูสิ
อ่าครับ
ตรวจสอบด้วย
เออ
ครับผมครับครับได้เลยพี่
เจ้าหน้าที่ตำรวจมีสิทธิ์เรียก
ถามต้นดิมันไป
ใช่ครับ
ดู
ยังไงมายังไงไม่ใช่มาถึงเราก็ไม่ได้
ครับนี่ครับ
บัตรไอ้ที่ราบสูงมาอยู่ไหน
อยู่ในเหตุการณ์มาถึงก็โปรยๆมันไม่ได้
บัตรรับสูงไม่มีมีแต่บัตรประชาชนครับ
ก็เป็นคนไทยแต่ว่าเป็นคน
ใช่คนไทยครับ น้องๆก็คนไทยนะครับ แต่พี่
รู้ว่า
ก็
ใช่
น้องรู้ว่าน้องคนไทยก็รู้เออพี่
ครับผม
ก็ก็ถ้า
ก็ไม่ได้ว่าไม่คนไทย
มาแสดงว่าเป็นคนไทยก็คือ
ก็มาผ่านตลอดเห็นพี่ตั้งตั้งแต่เช้าพี่ก็ไม่เคยทำอะไร
ใครตั้งอะไรยังไง
ฮะ
ทำอะไร
ทำอะไรตั้งแต่
ตรงเนี้ยครับ
ใครตั้ง
เช้าอะไร เราพูดโอ้โห
ก็มี
อะไร
ตั้งตั้งแต่เช้า
ใครตั้ง
เราเรา
บางทีตีสามตีสี่ผมก็เจอนะ
เรา เราไปพูดอะไรที่มัน
เราได้
ครับ
เราได้อยู่ในเหตุการณ์ไหม
เราไม่ได้อยู่ด้วยเราไปพูด
ฮะ
อืม
ถูกไหม
แต่เขาเด็กนะพี่ไม่นั่น
เนาะ
คำว่าเด็กอะ
แล้วพี่ทำอะไรอย่างพวกพี่
คำ
ครับ
ยังไม่ทำอะไรเลย
ว่าเด็กอะ จะเด็กหรือผู้ใหญ่
ใช่
เจ้าหน้าที่ก็มีมีสิทธิ์ที่
อืม
มีสิทธิ์จับมีสิทธิ์จะทำใช่ไหม
จะตรวจสอบไม่ได้จับเขาตรวจสอบ
ได้เรียกดูว่าคนไทยหรือเปล่า
ใช่ครับ
แล้วไป ไปแล้วไปถามไม่ไปถามน้องว่าไปทำอะไรเจ้าที่ตำรวจเขาบ้างเออ
เดี๋ยวเอาน้องมาเดี๋ยวผมถามยังไงยังไม่เห็นเลยครับผมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เข้าไปถามไง
ก็เดี๋ยวไงก็เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่จะให้เข้าไปนะ
ครับครับครับผมครับ ได้ครับ
อ่าเรา เราอยู่สายไหมสามสิบแปดใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมพี่ก็ทำงานของเป็นเจ้าหน้าที่ที่เราเออทำการเรียกตรวจ
ครับผม
เราก็มาตีโพยตี
ใช่ครับ
อืม
พายด่าพี่เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลย เออ ถ้าสงสัยตรงไหนก็ถามได้
ผมไม่ได้กลัวหรอกมาด่ามาอะไรอะไม่กลัวหรอก
ครับผมครับ
เออสงสัยตรงไหนก็ถาม
แต่ว่าน้องกลัวว่า
พี่จะอธิบาย
ได้แต่
น้องจะโดนหมิ่น
ให้ฟัง
อ่า
ประมาทเข้าใจไหมที่ว่าเขาพูดเขา
อ๋อครับ
อืม
ห้ามอะ
เจ้าหน้าที่อะใครไปไหนมาไหนเขาสงสัยเขามีสิทธิ์ตรวจสอบขอดูได้
ครับผม เข้าใจครับ
แต่พอไปขอดูเนี่ยอะไรมันเกิดขึ้นเมื่อกี้เออ
ครับ
เราได้อยู่ในเหตุการณ์ไหมว่าน้องเราไปพูดอะไรว่าอะไร
อืม
อืมพูดอะไรว่า
ตำรวจบ้าง
ครับผม
ตำรวจ
เออเขามีกล้องเหรือมีกล้องกันหมดทุก
อืม
ใช่
มีกล้องทุกคน
คนแล้วเขามาอัดเทปให้หมดแล้ว
ครับผมครับ
น้อง
ได้
เออ
มีกล้อง พี่ก็มีกล้อง
เรามาแล้วก็
ใช่ครับ
เออ
ครับผม
นะมันไม่นี่กันหรอก
เรามาติดต่อเราก็มาคุยดีๆว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงไม่ใช่มาโบกเวกโวยวายกัน
ใช่ ครับครับ
ไอ้ส่วนที่เราที่เราจะถ่ายอะพี่ก็ไม่ห้าม
ใช่ครับ เพราะว่าพี่
มันสิทธิ์ของเราเออ
เออเราพี่ให้พี่ให้ถ่าย
บริสุทธิ์ใจพี่ก็ไม่ต้องอ่านี่ไม่ต้องซีเรียสกับพวก
แต่ว่าถ้าเกิด
แต่ถ้าเราเรามา
คือคือ
คลิปพวกนี้ใช่ไหม
เราเรา เราต้องดูเหตุการณ์ก่อนว่ามันเกิดอะไร
ใช่ครับ
อ่า
ขึ้น
ครับ แต่ต้องบันทึกก่อนว่า
ก็นั่นแหละพี่ก็ไม่ได้ห้ามว่าให้เราบันทึกได้อะบันทึกไป
มาคุยกับพวกพี่พี่ตั้งใจไม่เคยดีให้หน่อย ใช่
ไม่ผม
เลย
ครับ
ไม่ได้สนใจหรอกคุณจะบันทึกอะไร
ครับผม
เพราะว่าผมไม่ได้ทำอะไร
บางคน
โอ้
บางคนเราคุยนี่คุยไม่ดีนะ เพราะว่าผมเจอมาเยอะไง
ตอนนั้นแหละมันก็ไม่เหมือนกันที่ไอ้
ใช่ ใช่ครับครับผม
ตำรวจมันมีหลายคนมันมีร้อยพ่อพันแม่
ครับ ครับ
ที่จะมาเหมามันหมดมันไม่ได้
เดี๋ยวขอตัวไปข้างใน
เดี๋ยวก็ออกมา เดี๋ยวก็ให้คุยเองนะถึงเวลา
กล้องไม่ต้องใช้
ครับ
โทรศัพท์ปิดก่อนปิดก่อน อยู่ข้างนอกไป
ครับ
มัน
กล้องไม่
ครับ
ยังไม่ถึงเวลาบอกแล้ว
ต้องใช้ไป ข้างนอกจับนะไม่ต้องเข้ามาเดี๋ยวเนี่ย
ได้ครับ
เขาตอนนี้เขายุ่งอยู่เขาจับมาหลายคนเลย
ครับผม
เออ เองรอนิดนึงแล้วค่อย
ครับ
อืม
เข้าไปคุยกับผู้กองเขา
บางทีอะเขาทำอะไรก็บางทีเขา save เรานะเหมือนเหมือนเราถ่ายเนี่ย
ครับ
เกิดเราเอาไปลงในโซเชียลปุ๊บคนที่ไม่ชอบตำรวจมาเห็นปุ๊บเอาไปด่า ความผิดมันเกิดขึ้นอยู่กับเราถ้าเกิดเป็นแบบนั้นอะ นี่นี่คือไม่ได้ขู่นะคือจะเล่าบอกให้ฟังว่า ที่ว่าส่วนมากเวลาเจอตำรวจเขาห้ามอะไรแบบเนี้ย
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเอาไปลงปุ๊บมีคนเข้ามาด่าจะเสียหายปุ๊บมันก็จะโดนพรบคอมพิวเตอร์ เพราะว่ามันจะเริ่มเอา เริ่มเอาจากคนที่เริ่มแชร์คนแรกส่วนที่เรามาปุ๊บโวยวงโวยวายมันไม่รู้มันว่าเหตุการณ์เป็นยังไงเขาก็บันทึกไว้หมด
นี่ฮะน้องสาวเห็นกับตา
พี่ทั้ง พี่แจ้งแล้วพี่ต้องตีด้วยครับ
พี่ก็แจ้งก็แจ้งมาดิเดี๋ยวผมก็
อะไรครับ
ไม่ทำไมเขาต้องตีน้องเขาน้องบอกว่า
แจ้งกลับอีกข้อหาหนึ่ง
ตีตีตอนไหนครับตีตอน
เขาบิดคอ
บิดคอ
ตีตอนไหนครับ
นี่เด็ก
เขาบิดคอน้องด้วย
ลูกชายคนอยู่ข้างเมื่อกี้โดนล็อก
ตอนไหนอะ
ข้างนางค่ะน้องร้องไห้น้องออกมา
มืออะ
เอาแล้วเราก็ไม่ได้โดนอะไร เราร้องไห้ด้วย
ก็น้องหนูโดนอะ
เออแล้วก็อาจเขาอาจจะไม่โดนก็ได้
ก็สงสารน้องไง
เขาโดนเขาร้องไห้หนู
เขาร้องไห้
เขาเห็นกับตาเขาจะเขาไม่โดนได้ไงพี่
เห็นเขาตบหัวอะ
เขาก็เห็นอยู่
อืมคือก็ไม่รู้
ถ้ามีคนมาทำลูกพี่อะพี่สงสารลูกไหม
ไม่ใช่พี่พี่ไม่รู้หรอก
หืม
ถ้ามีคนไปบิดคอลูกพี่อะ
เอาแล้ว
ถ้าเป็นพี่น้องพี่พี่ก็สงสารเหมือนกัน
พี่สงสารปะ
อย่าไปมองตำรวจอย่างนั้นเนี่ย
ไม่ใช่ มันสงสารน้องไง มันถึงร้องไห้ มันเห็นทนไม่ได้
พี่เขายังไม่ได้ทำอะไรเลย เราใจเย็นๆ
ถ้าเขาไม่ทำน้องหนูก็ไม่ร้องไห้หรอก
อืม
ไม่เลย
ไปไปดูไอ้ไอ้
ตรงเซเว่นเฮียตรงเซเว่นไปแก่
ยิงนะยิงเพราะผมก็ไปแหละแต่ว่า
ย้อนมาจากตรงจุดป่าเจดีย์เลยต้องไล่ไป
มันย้อนเลยเหรอ
ย้อน มันเลยไปแล้วมันขับมามันเลยไปแล้วกมยี่ห้าแล้วเลยไปย้อนไปเข้า
ý không sao là cũng nó có
สงสัยมันโยกเหมือนไอ้ไอ้ไอ้เคสที่ว่าพ้นในนั้นหรือเปล่าที่ว่านั่งย้อนไปย้อนมาที่ไอ้ที่
ไปตีมันเมืองก็ได้เซเว่นเดียวเองอะไรข้ามเขตมันสุดเขตแล้วมีแค่ไหน
ชายแดนพอดีเลย
tôi thấy gì lại cũng mất tao phải là cũng
ว่าชัดแจ๋วเลยนะถ่ายกล้องถ่ายหน้ามัน
บอกว่ามันรู้ว่าเซเว่นมันมีคนเดียวไม่ใช่นะเขาผ่านไม่อยู่แต่มันก็เป็นเซเว่นสุดทางแล้ว
ที่นั่นมีอะไรแบบผมไม่ต้องเดาเลย
สภาพน้องนะครับ ตอนนี้พูดไม่ออก
หลังโดนทำร้ายร่างกายนะครับ
没路错，我太路错了嘛。这个就太路错了嘛。
ส่งมาส่งแล้วพี่โดนทำร้ายขนาดนี้ไอ้นี่ยังเด็ก。